สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หลงไปในประวัติศาสตร์ Channel นะครับกับผมหมอเอลนายแพทย์ชัชพลเกียรติขจรธาดานะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ยังเป็นเรื่องเดิมนะครับจะเป็นซีรีส์ที่เราคุยกันอยู่ คือศาสนาคริสต์นะครับเริ่มต้นเนี่ยจากการเป็นลัทธิเล็กๆ แล้วกลายมาเป็นศาสนาที่ยิ่งใหญ่ของโลกเนี่ยได้ยังไง วันนี้ก็จะเป็นตอนที่ 5 แล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นผมอยากจะขอทวนความจำนิดนึงนะครับว่า 4 ตอนที่ผ่านมาเนี่ยเราคุยอะไรกันบ้างนะครับ ในตอนที่1เนี่ยตอนที่ 1 กับตอนที่2เนี่ยมันเป็น intro นะครับก็จะเล่าเกี่ยวกับภาพกว้างๆของโรมันให้เห็นนะฮะว่าไอ้โลกที่เรียกว่า Greco-Roman World เนี่ยมันต่างไปจากโลกปัจจุบันยังไง พอ episode ที่2เนี่ยผมก็จะเล่าเกี่ยวกับศาสนาของโรมันให้ฟังว่าก่อนที่ศาสนาคริสต์จะเกิดขึ้นเนี่ยชาวโรมันเนี่ยเขานับถือศาสนากันแบบไหน แล้วก็มีความคิดเกี่ยวกับศาสนาแบบไหน episode ที่ 3 แล้วก็4เนี่ยเราก็เริ่มต้นเรื่องราวของการเกิดศาสนาคริสต์กัน โดยที่ episode ที่3เนี่ยผมเล่าเรื่องอย่าง New Testament ให้ฟังก่อน เพราะว่า บอกว่าเอาเรื่องราวของพระเยซูเนี่ยเรารู้จาก New Testament เนี่ยเป็นส่วนใหญ่นะครับก็คือคัมภีร์ของศาสนาคริสต์ในตอนที่ 4 เราก็คุยเรื่องของพระเยซูกัน วันนี้นะครับเราจะมาคุยตอนที่ 5 ซึ่งเป็นเรื่องของ St. Paul ทีนี้ St. Paul เนี่ยเป็นใครทำไมเราถึงต้องมาพูดถึง ก็อย่างที่เคยพูดไปก่อนหน้านะครับศาสนาคริสต์ถ้าพูดถึงเรื่องของการกำเนิดขึ้นมาเนี่ยมันจะมีบุคคลสำคัญที่ 2 คนด้วยกัน คนแรกนะครับคือพระเยซูเหมือนกับเป็นเจ้าของไอเดียนะครับส่วนคนที่ 2 ก็คือ St. Paul หรือว่านักบุญเปาโลคนนี้นะครับท่านเนี่ยเป็นคนที่ทำให้ศาสนาคริสต์เนี่ยซึ่งแต่เดิมตอนที่เริ่มแรกเนี่ยมันเป็นนิกายหนึ่งของศาสนายูดาห์นะครับศาสนาของชาวยิว กลายมาเป็นศาสนาที่แยกขาดนะครับจากศาสนายูดาห์กลายมาเป็นศาสนาคริสต์ และท่านก็ยังวางรากฐานเกี่ยวของสถาบันศาสนาให้แข็งแกร่งด้วย และเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยผมจะเล่าตรงนี้ให้ฟังนะครับว่าท่านเนี่ยทำอะไรไว้บ้าง โอเค มาเริ่มต้นเรื่องของ St. Paul นะครับเรามาดูกันก่อนว่าท่านเนี่ยเป็นใครนะครับพอลนะครับแต่เดิมเนี่ยเป็นชาวยิวนะครับเติบโตมาในครอบครัวชาวยิวเลยนะครับและนับถือศาสนายูดาห์นะครับแต่เป็นชนชั้นที่เรียกว่าชนชั้นมีเงินของชาวยิวนะครับก็คือเป็นกลุ่มที่เรียกว่าเป็นฟาริซีนะครับถ้าจำกันได้ผมเคยอธิบายใน episode กันก่อนหน้านะครับพูดถึงซาดูซีกับฟาริซีนะครับเป็นกลุ่มชาวยิวที่ต้องบอกว่าเหมือนกับเป็นศัตรูของพระเยซูนะครับฟาริซีเนี่ยเป็นกลุ่มพ่อค้าที่มีฐานะร่ำรวย ท่านนะครับยังเป็น citizen นะครับเป็นประชาชนของชาวโรมันด้วย ซึ่งหมายถึงว่าเป็นคนที่มีสิทธิพิเศษต่างๆมากมาย ก็เป็นชาวโรมันเชื้อสายยิว แล้วก็เป็นคนที่มีการศึกษา ชื่อเดิมของพอลนะครับก็คือซอลนะครับซึ่งเชื่อว่าเป็นชื่อที่ตั้งตามอดีตกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ของชาวยิวนะครับซึ่งก็จะมีกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่3พระองค์ด้วยกันก็คือ King Saul King David และ King Solomon นะครับ King Saul นี่จะเป็นกษัตริย์องค์แรกของ ชาวยิว ทีนี้พูดถึงตรงนี้นะครับ King Saul King David King Solomon เนี่ยวันหน้าเนี่ยผมจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะครับแต่อยากจะโยงให้เห็นนิดนึงว่า King Solomon นะครับกษัตริย์โซโลมอนเนี่ยก็คือกษัตริย์ที่ในเวลาต่อมาเนี่ยสร้าง Temple of Solomon นะครับสร้างตัว วิหารนะครับศักดิ์สิทธิ์ของชาวยิวโอเคกลับมาที่พอลนะครับแต่เดิมเนี่ยท่านเนี่ยเหมือนกับเป็นศัตรูกับคนที่ติดตามพระเยซูนะครับก็คือทำหน้าที่เหมือนเป็นคนคอยปราบปรามหรือ persecute คนที่ติดตามคำสอนของพระเยซูเลยด้วยซ้ำทีนี้คำถามที่น่าสนใจก็คือว่าทำไมชาวยิวกลุ่มหนึ่งนะครับหรือว่าส่วนหนึ่งเนี่ยไม่ชอบพระเยซูหรือไม่ชอบคำสอนของพระเยซูคำตอบก็คือว่าเพราะว่าสำหรับชาวยิวบางกลุ่มนะครับมองว่าการกระทำของพระองค์เนี่ยถือว่าเป็นการ เรียกว่า blasphemy นะครับหรือเรียกว่าลบหลู่ศาสนา เหตุผลก็คือเพราะว่าชาวคริสต์เนี่ยเชื่อว่าพระเยซูเนี่ยเป็นเมสไซยาคืออย่างนี้ครับเราต้องไปทำความเข้าใจก่อนว่าเมสไซยาเนี่ยคืออะไร ทีนี้ในความเชื่อของชาวยิวกลุ่มหนึ่งนะครับที่เชื่อเรื่องของที่เรียกว่า apocalyptic prophecy ที่เคยคุยกันไปนะครับก็คือว่าการทำนายเรื่องของการสิ้นสุดของโลกที่ใช้ว่าบางส่วนเนี่ยเพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะเชื่อนะครับจะมีชาวยิวแค่กลุ่มหนึ่งเท่านั้นที่เชื่อในเรื่องของ apocalyptic นะครับแล้วก็ในคนที่เชื่อเรื่องนี้เนี่ยก็จะเชื่อในสิ่งที่เรียกว่าเมสไซยาปัจจุบันเนี่ยเราจะแปลคำว่าเมสไซยาแปลว่าผู้นำสารจากพระเจ้าแต่ความหมายดั้งเดิมจริงๆของมันเนี่ยจะหมายถึงการเจิมด้วยน้ำมันที่หน้าผากนะครับหรือว่าเป็นการรดน้ำมันเนี่ยไปบนศีรษะเป็นน้ำมันศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งพิธีกรรมการรดน้ำมันเนี่ยการนำน้ำมันเนี่ยมันรดบนศีรษะมันเป็นการบอกว่าคนคนนั้นเนี่ยถูกคัดเลือกโดยพระเจ้าเพื่อที่จะมาเป็นผู้นำโดยเฉพาะผู้นำของชาวยิวแล้วพิธีกรรมนี้นะครับปัจจุบันเนี่ยเราก็ยังพอเห็นอยู่ก็คือตกทอดมาจนถึงปัจจุบันซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเห็นในพิธีกรรมของการขึ้นครองราชย์ของกษัตริย์ยุโรปนะครับในราชวงศ์ต่างๆเนี่ยก็จะใช้พิธีการนี้ก็คือการรดน้ำมันนะครับหรือว่าการเจิมน้ำมันบนศีรษะเพื่อเป็นการแสดงให้เห็นว่าคนคนนี้เป็นผู้ที่รับเลือกจากพระผู้เป็นเจ้าให้มาปกครองประเทศนั้นๆหรือว่าปกครองมนุษย์ทีนี้คำว่าเมสไซยาเนี่ยรากศัพท์ของมันจริงๆเนี่ยก็จะหมายถึงพิธีกรรมนี้นะครับก็คือการถูกรดด้วยน้ำมันหรือคนที่ถูกเลือก ทีนี้ในภาษากรีกเนี่ยการรดด้วยน้ำมันเนี่ยจะใช้อีกคำหนึ่งคือใช้คำว่าคริสตอสซึ่งคำว่าคริสตอสนี่นะครับก็คือที่มาของคำว่า Christ หรือคำว่าคริสต์ที่เราใช้กันในปัจจุบัน ทีนี้ที่เราตรงนี้เนี่ยเพราะว่าหลายคนอาจจะบางคนเนี่ยเข้าใจว่าคำว่า Jesus คือชื่อแรกนะครับและ Christ หรือว่า Christ เนี่ยเป็นนามสกุลของพระองค์จริงๆไม่ใช่นะครับคำว่า Christ เนี่ยก็จะเหมือนกับเป็นตำแหน่งมากกว่าก็คือ Jesus ผู้ที่ได้รับเลือกหรือว่าผู้ที่ถูกเจิมน้ำมันในภาพลักษณ์ของชาวยิวนะครับเมสไซยาจะเป็นเหมือนกษัตริย์ในตำนานของเขานะครับเช่นกษัตริย์เดวิดและกษัตริย์โซโลมอนทีนี้ปัญหาก็คือว่าพระเยซูเนี่ยไม่ได้มีภาพลักษณ์แบบนั้นเลยคือพระองค์เนี่ยไม่ได้มีความเป็นนักรบไม่ได้มีความเป็นกษัตริย์ที่แข็งแกร่ง แต่ว่าพระเยซูเนี่ยแต่เดิมจริงๆอย่างที่เราเคยคุยกันไปก็คือเป็นครูสอนศาสนาคนหนึ่งและสุดท้ายเนี่ย ยังถูกลงโทษนะครับโดยชาวโรมันด้วยการตรึงกางเขน ซึ่งการลงโทษแบบนี้เป็นการลงโทษที่ส่วนใหญ่โรมันเนี่ยจะใช้กับอาชญากรระดับล่างๆดังนั้นพอลและก็ชาวยิวบางส่วนนะครับจึงมองว่าคนอย่างนี้จะมาเป็นเมสไซยาของชาวยิวได้ยังไงพอลยังคิดต่อไปด้วยว่าการที่พระเยซูถูกตรึงกางเขนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นการ ลงโทษจากพระผู้เป็นเจ้านะครับสำหรับคนที่อ้างตัวว่าเป็นเมสไซยาแต่จุดเปลี่ยนสำคัญนะครับที่ทำให้พอลเนี่ยหันมาสนับสนุนศาสนาคริสต์แล้วก็มีความเชื่อและศรัทธาในพระเยซูเนี่ยเกิดขึ้นหลังจากที่พระเยซูเนี่ยสิ้นพระชนม์แล้วก็ฟื้นคืนชีพกลับมาแล้ว คือเรื่องราวเนี่ยมันเกิดขึ้นระหว่างที่พอลเนี่ยกำลังเดินทางไปปราบชาวคริสต์ที่เมืองดามัสกัสนะครับทีนี้ระหว่างทางเนี่ยท่านก็มีนิมิตเกิดขึ้นได้เหมือนกับได้พบพระเยซูเห็นเป็นแสงสว่างที่สว่างจ้ามาก ความสว่างเนี่ยถึงกับทำให้ท่านเนี่ยตาเหมือนกับตาบอดมองไม่เห็นอะไรไป3วันนะครับทีนี้การเห็นพระเยซูฟื้นคืนจากความตายมาได้เนี่ยก็สร้างความอัศจรรย์ใจให้กับพอลเป็นอย่างมากนะครับก็มีความรู้สึกว่าการที่พระเยซูฟื้นหรือว่าเอาชนะความตายมาได้เนี่ยทำให้เป็นการบ่งว่าท่านเนี่ยไม่ใช่คนธรรมดาแน่ๆแล้วก็เกิดรู้สึกศรัทธาขึ้นมา ทีนี้พอศรัทธาแล้วว่าพระเยซูคริสต์เนี่ยเป็นของจริงแน่ๆคือไม่ใช่คนที่แอบอ้าง มันก็เลยทำให้พอลต้องมาคิดว่าเขาจะประสานความเชื่อแบบดั้งเดิมของชาวยิวที่เขาเชื่อมาโดยตลอดเนี่ยกับเรื่องราวของพระเยซูได้ยังไงทีนี้เรามาดูกันนิดนึงนะครับว่าคำสอนของชาวยิวแบบที่พอลเนี่ยเชื่อแบบดั้งมาแต่เดิมเนี่ยมันเป็นยังไงชาวยิวนะครับจะมีความเชื่อตามคำสอนเนี่ยว่าชาวยิวเนี่ยเป็นชนชาติที่พระเจ้าเนี่ยเลือกแล้ว แล้วก็มีความพิเศษในสายตาของพระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าเนี่ยก็เลยให้กฎหรือบัญญัติ10ประการกับชาวยิวมาเพื่อให้ปฏิบัติทีนี้คำว่ากฎนะครับสำหรับคนทั่วไปนะครับเราจะนึกถึงว่ามันคือข้อห้ามหรือข้อบังคับไม่ให้เราทำสิ่งนั้นสิ่งนี้หรือว่าเป็นสิ่งที่คอยจำกัดเสรีภาพของเราแต่สำหรับชาวยิวนะครับจะมองว่าการที่ได้รู้กฎเหล่านี้เนี่ยมันเป็นสิ่งพิเศษนะครับเป็นอภิสิทธิ์พิเศษเพราะทำให้พวกเขาเนี่ยได้รู้ว่าอะไรที่ควรจะทำอะไรที่ไม่ควรทำอะไรบ้างที่จะสร้างความพอใจให้กับพระเจ้าถ้าจะเทียบแบบง่ายๆเพื่อให้เห็นภาพนะครับอาจจะใช้คำว่าชาวยิวเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยพิเศษเหมือนกับได้รับโพยบอกใบ้ข้อสอบมา คือทำให้รู้ว่าสิ่งไหนที่ทำแล้วเนี่ยจะทำให้พระเจ้าเนี่ยพอใจ ดังนั้นชาวยิวจะยินดีนะครับแล้วก็รู้สึกชอบกฎที่พระเจ้าเนี่ยมอบให้คราวนี้พอลเนี่ยก็เลยเกิดคำถามขึ้นมากับตัวเองนะครับว่าถ้ากฎของเก่าที่พระเจ้าให้เนี่ยมาเนี่ยนะมอบประทานให้เนี่ยถูกต้องอยู่แล้วพระเจ้าจะส่งพระเยซูมาประสูติอย่างโลกมนุษย์ทำไม แล้วทำไมพระเยซูเนี่ยจะต้องมาทนทุกข์ทรมานจากการโดนลงโทษสารพัดอีกถึงขนาดที่ว่าต้องสิ้นพระชนม์ด้วยการโดนตรึงกางเขนซึ่งเป็นการลงโทษที่ค่อนข้างต่ำต้อยแล้วแน่นอนว่าการที่พระเยซูเนี่ยสามารถเอาชนะความตายได้มันมีการบอกชัดเจนอยู่แล้วว่าพระเยซูเนี่ยต้องไม่ธรรมดาแน่ๆและการที่พระเยซูคริสต์นะครับต้องมาทนทุกข์ทรมานจนสิ้นพระชนม์แล้วค่อยฟื้นคืนชีพเนี่ย มันจะต้องเป็นไปตามแผนของพระผู้เป็นเจ้า เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าพระเจ้าซึ่งมี พลังพานุภาพสูงส่งเนี่ยไม่ต้องการที่จะให้เกิดขึ้นมันก็จะไม่เกิดขึ้นแล้วพระเยซูเนี่ยที่เอาชนะความตายได้เนี่ยถ้าต้องการจริงๆก็สามารถเอาชนะชาวโรมันเนี่ยได้อย่างง่ายดายทั้งหมดนี้มันแสดงว่าการมารับความทุกข์ทรมานและการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูมันจะต้องมีความสำคัญอะไรบางอย่างพระเจ้านะครับกับพระเยซูเนี่ยถึงปล่อยให้สิ่งนี้เกิดขึ้นได้นั่นคือคำถามแรกนะครับที่พอลเนี่ยต้องการจะหาคำตอบนะครับคำถามข้อที่2นะครับก็คือว่ากฎที่พระเจ้าเคยประทานให้เนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่า มันผิดหรือเปล่าทำไมถึงต้องมีพระเยซูลงมาด้วยทีนี้มาคิดดูเนี่ยการที่กฎนี้มาจากพระเจ้าโดยตรงเนี่ยยังไงกฎมันต้องถูกต้องอยู่แล้ว สุดท้ายเนี่ยสิ่งที่พอลเนี่ยได้ข้อสรุปนะครับหลังจากพิจารณาอยู่ระยะหนึ่งก็คือได้ข้อสรุปว่ากฎที่พระเจ้าเคยให้กับชาวยิวไว้เนี่ยยังไงมันก็จะต้องถูกต้องแน่นอนแต่ปัญหาก็คือว่ามนุษย์ยุคสมัยนั้นเนี่ยถูกอิทธิพลนะครับหรือว่าพลังของปีศาจเนี่ยครอบงำอยู่ ทำให้มนุษย์ต่อให้พยายามทำตามกฎยังไงก็ตามเนี่ยมนุษย์ก็ไม่สามารถที่จะทำตามกฎเนี่ยได้อย่างสมบูรณ์แบบนอกเหนือไปจากนั้นก็คือว่ามนุษย์ทั้งหลายบนโลกเนี่ยเป็นลูกหลานที่สืบเชื้อสายมาจากอาดัมกับอีฟ ซึ่งอาดัมกับอีฟเนี่ยตามความเชื่อของชาวยิวก็คือแต่เดิมเนี่ยอาศัยอยู่ในสวนสวรรค์นะครับแต่ว่าฝืนหรือทำผิดกฎของพระผู้เป็นเจ้าคือแอบไปกินผลไม้ต้องห้ามก็เลยถูกขับไล่ออกมาจาก สวนสวรรค์ทีนี้ อาดัมกับอีฟเนี่ยก็เลยมีบาปติดตัวอยู่เมื่อมนุษย์ทุกคนเกิดขึ้นมาจากอาดัมกับอีฟมนุษย์ทุกคนก็เลยมีบาปนะครับติดตัวผ่านสายเลือดมาจากอาดัมกับอีฟ และด้วยเหตุนี้นะครับการลงมาของพระเยซูเนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนที่เรียกว่ามาเสริมนะครับจากความเชื่อเดิมของชาวยิวคือไม่ได้ขัดกับสิ่งเดิมแล้วก็ไม่ได้บอกว่าสิ่งเดิมเนี่ยเป็นสิ่งที่ผิด แล้วสิ่งที่เสริมเนี่ยไม่เพียงแค่มาเสริมธรรมดานะครับแต่เรียกว่าดีมากพอนะครับที่จะไม่ต้องทำตามกฎเดิมก็ยังได้ ส่วนการที่พระเยซูนะครับต้องลงมารับทุกความทุกข์ทรมานต่างๆนะครับจนสิ้นพระชนม์แล้วก็สามารถเอาชนะความตายได้เนี่ย มันคือการที่พระเยซูสามารถเอาชนะพลังของปีศาจที่ครอบงำโลกมนุษย์อยู่พอก็เลยตีความหมายของคำว่าเมสไซยาใหม่ว่าเมสไซยาเนี่ยไม่ได้หมายถึงการเป็นนักรบที่แข็งแกร่งมันนักรบที่สามารถเอาชนะหรือต่อสู้กับมนุษย์ด้วยกันเองได้เหมือนที่เคยเข้าใจกันมาตลอด แต่พระเยซูซึ่งเป็นพระเมสไซยาของศาสนาคริสต์เนี่ยคือคนที่สามารถเอาชนะความตายได้การเอาชนะความตายได้ก็เหมือนการเอาชนะปีศาจร้ายที่ครอบงำโลกมนุษย์อยู่ส่วนการที่พระองค์ต้องทนทุกข์ทรมานนะครับจากการโดนลงโทษถูกใส่มงกุฎหนามต้องแบกไม้กางเขนเดินไปตามท้องถนนแล้วก็โดนคนเนี่ยขว้างปาสิ่งของก่อนที่สุดท้ายจะถูกตรึงกางเขนเหมือนกับนักโทษหรือว่าอาชญากรระดับล่างๆสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นกุญแจสำคัญ ในการไถ่บาปให้กับมนุษย์หรือที่เรียกว่า salvation แล้วการไถ่บาปครั้งนี้เนี่ยไม่ได้จำกัดแค่เฉพาะสำหรับชาวยิวเหมือนที่ก่อนหน้าที่เป็นลักษณะเหมือนกฎของชาวยิวนะครับบัญญัติ10ประการแต่การไถ่บาปของพระเยซูเนี่ยถือเป็นการไถ่บาปให้กับมนุษยชาติทั้งหมดตรงนี้เป็นจุดสำคัญนะครับเพราะว่าตรงนี้จะเป็นจุดที่พอเนี่ยมองเห็นความต่างแล้วก็ทำให้ศาสนาคริสต์เนี่ยกลายเป็นศาสนาของชาวโลกซึ่งต่างไปจากศาสนาของ ศาสนายูดาห์ของชาวยิวที่มองว่าชาวยิวเนี่ยเป็นคนที่ถูกเลือก พอก็เลยมองว่าใครก็ตามนะครับไม่จำเป็นเฉพาะชาวยิวเนี่ยที่เชื่อและศรัทธาในพระเยซูก็จะมีพลังที่จะสามารถเอาชนะอำนาจของปีศาจ แล้วก็จะเข้าสู่ดินแดนของพระเจ้าหรือว่า Kingdom of God ได้โดยที่คนคนนั้นเนี่ยไม่ต้องทำตามกฎต่างๆของชาวยิวเช่นเรื่องของการกินอาหารที่ว่าอาหารโคเชอร์นะครับไม่ต้องมีการขลิบปลายอวัยวะเพศหรือทำตามกฎตามบัญญัติ10ประการของดั้งเดิมของชาวยิว ทีนี้จะเห็นว่าศาสนาคริสต์เนี่ยอย่างที่บอกก็คือทำให้เปิดกว้างสำหรับคนทุกเชื้อชาติ มันก็เลยมีคำเรียกคนที่ไม่ใช่ชาวยิว แต่มานับถือศาสนาคริสต์ว่าเป็น Gentile และตรงนี้ที่สำคัญเพราะว่ามันเป็นปัจจัยที่ในเวลาต่อมาเนี่ยทำให้ศาสนาคริสต์เนี่ยเติบโตขึ้นเรื่อยๆ มีผู้คนที่สามารถเข้ามานับถือศาสนาได้มากขึ้น จนแซงศาสนายูดาห์ของชาวยิวไปอย่างง่ายดาย คราวนี้เราจะมาดูวิธีการเผยแพร่ศาสนาของ St. Paul มากนะครับ ซึ่งการเผยแพร่ของท่านเนี่ยจะถือได้เรียกว่าเป็นการวางรากฐานที่สำคัญ ให้กับศาสนาคริสต์นะครับซึ่งทำให้ในเวลาต่อมาสถาบันศาสนาคริสต์เนี่ยมีความแข็งแกร่งมากขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นคือหลังจากที่พอลหันมาศรัทธาในพระคริสต์นะครับ ก็ตัดสินใจที่ว่าจะเผยแพร่ศาสนานี้ อย่างที่บอกก็คือเผยแพร่ให้กับคนทั่วไป ไม่จำกัดเฉพาะชาวยิว St. Paul เนี่ยก็เลยได้สมญานามว่าเป็น the Apostle to the Gentile นะครับหรือว่าผู้เผยแพร่คำสอนให้กับคนที่ไม่ใช่ชาวยิว วิธีการเผยแพร่คำสอนของ St. Paul นะครับท่านเนี่ยจะเน้นการเดินทางไปที่เมืองใหญ่ต่างๆนะครับในอาณาจักรโรมัน แต่ส่วนใหญ่ในเวลานั้นเนี่ยก็คือเนื่องจากการเดินเท้านะครับ limit ก็จะอยู่ค่อนข้างทางโรมันตะวันออก ทีนี้พอไปถึงเมืองไหนเนี่ยก็จะไปเปิดเหมือนเป็นธุรกิจเล็กๆ ซึ่งน่าจะเป็นงานเกี่ยวกับพวกเครื่องหนังนะครับท่านเนี่ยเขียนไว้ว่าเป็นเรื่องของการเย็บกระโจม แต่ว่าปัจจุบันก็มองว่าจะเป็นเรื่องของการทำเครื่องหนังต่างๆ แล้วก็ใช้เวลานะครับเวลาว่างเนี่ยในการไปเผยแพร่คำสอนให้กับลูกค้า หรือว่าผู้คนในละแวกนั้นบ้าง หลายครั้งเนี่ยก็ไปพูดที่ synagogue นะครับก็คือเป็นโบสถ์ของยิว ทีนี้จะเห็นว่าวิธีการเผยแพร่ของท่านเนี่ยก็จะเหมือนเป็นการวางรากฐานนะครับให้กับมิชชันนารีของศาสนาคริสต์ในปัจจุบัน และในแง่คำสอนที่พอลนำไปเผยแพร่นะครับจะไม่ได้จำกัดอยู่แค่คำสอนของพระเยซูเท่านั้น แต่พอลเนี่ยจะเน้นเรื่องของตัวพระองค์ด้วยนะครับคือพระเยซูด้วย ก็คือบอกให้รู้ว่าพระเยซูเนี่ยมาประสูติแล้วก็ต้องทนทุกข์ทรมานแล้วก็สิ้นพระชนม์เพื่อไถ่บาปหรือที่เรียกว่า salvation เนี่ยให้กับมนุษย์โลก ซึ่งตรงนี้เป็นหัวใจสำคัญของศาสนาคริสต์ ในส่วนที่พอลเนี่ยสั่งสอน แล้วก็เป็นตรงนี้นะครับก็คือการผนวกพระเยซูคริสต์เนี่ยเป็นหัวใจสำคัญของศาสนาเนี่ยทำให้ศาสนาคริสต์เนี่ยเป็นศาสนาที่ต่างไปจากชาวยิว ทีนี้เมื่อมีคนสนใจติดตามคำสอนของพอลเนี่ยมากขึ้นนะครับก็มีการรวมกลุ่มเกิดเป็นชุมชนของศาสนาคริสต์แล้วสถานที่ที่คนเนี่ยมารวมตัวกันนะครับเพื่อมาฟังคำสอนหรือมาคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับศาสนาเนี่ยก็เรียกว่า church นะครับทีนี้ church ในเวลานั้นเนี่ยจะหมายถึงการที่มารวมตัวกันนะครับไม่ได้เป็นคำนามที่หมายถึงสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่หรือโบสถ์แบบที่เราคุ้นในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นในช่วงแรกเนี่ยที่ที่รวมตัวกันเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของบ้านคนธรรมดาก็ได้ หรือว่าจะเป็นใต้ถุนบ้านที่สามารถที่รวมตัวกันได้ ก็จะเรียกว่าเป็น church ดังนั้น church ในช่วงแรกเนี่ยก็จะหมายถึงที่ที่มาพบปะกัน ทีนี้พอชุมชนของชาวคริสต์เนี่ยแข็งแรงจนกระทั่งพอเนี่ยคิดว่า ชุมชนเนี่ยสามารถอยู่ได้นะครับสามารถเผยแพร่คำสอนต่อไปได้เองไปได้เรื่อยๆ St. Paul เนี่ยก็จะออกเดินทางไปยังที่เมืองอื่น เพื่อไปเผยแพร่คำสอนต่อไป โดยวิธีการก็เหมือนเดิมก็คือไปปักหลักนะครับแล้วก็เผยแพร่คำสอนสร้างชุมชนให้แข็งแกร่งเสร็จแล้วก็เดินทางออกไปที่เมืองอื่นต่อไป แล้วท่านเนี่ยก็ไม่ได้ทำแค่การสร้างชุมชนในแต่ละพื้นที่เท่านั้นนะครับ ก็ยังมีการให้ติดต่อระหว่างชุมชนด้วยทำให้เกิดเป็น network ของชาวคริสต์ในเมืองใหญ่เมืองใหญ่ต่างๆขึ้นมา ซึ่งชุมชนของชาวคริสต์เหล่านี้เนี่ยจะมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นอกเหนือไปจากนั้นนะครับมันมีอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ศาสนาคริสต์แบบ St. Paul เนี่ยเติบโตขึ้น เพราะว่าชุมชนชาวคริสต์ที่ St. Paul ตั้งขึ้นเนี่ยจะเน้นในเรื่องของการคอยช่วยเหลือกันนะครับช่วยเหลือกันเองและช่วยเหลือคนอื่นๆในสังคมด้วย ตรงนี้ขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะมีคำสองคำที่ต้องรู้จักก็คือคำว่า philanthropy กับคำว่า charity ซึ่งทั้งคู่เนี่ยมีความหมายว่าช่วยเหลือสังคมนะครับแต่ว่าความหมายต่างไป ในสมัยโรมันเนี่ยคนที่เป็น philanthropist นะครับก็คือส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ร่ำรวยคนมั่งคั่ง ที่จะคอยบริจาคเงินสร้างสิ่งสวยๆงามๆนะครับสร้างวิหาร สร้างเมืองให้สวยงามเนี่ยหรือว่าจัดให้มีการพวกแข่งขันนะครับเพื่อความบันเทิง เช่นจัดให้มีการต่อสู้ในสังเวียนโดย gladiator นะครับ ทีนี้การบริจาคแบบนี้ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นสิ่งที่คาดหวังนะครับก็คือว่าคนจนคาดหวังว่าคนรวยจะต้องให้สิ่งเหล่านี้ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็คือการทำเนี่ยคนรวยเนี่ยทำไปเป้าหมายหลักๆเนี่ยมันจะเหมือนทำเพื่อเกียรติยศหรือชื่อเสียงของคนที่บริจาค แล้วก็ชาวโรมันส่วนใหญ่ก็คือคนจนเนี่ยจะไม่ค่อยนิยมบริจาคกัน แต่ชาวคริสต์เนี่ยจะทำสิ่งที่เรียกว่า charity นะครับ เพราะว่าคำสอนของศาสนาก็คือสอนให้รักเพื่อนบ้านช่วยเหลือคนอื่น ดังนั้นชาวคริสต์แม้ว่าจะยากจนเนี่ยแต่ก็จะหาวิธีที่จะช่วยเหลือคนอื่นตลอดเวลา ไม่ว่าจะมีน้อยแค่ไหนนะครับ ก็คือมีแค่ไหนก็จะเป็นลักษณะของการแบ่งปันให้คนอื่น เช่นแบ่งปันอาหาร แบ่งปันเสื้อผ้า หรือว่าคนอื่นเขาเจ็บป่วยเนี่ยก็จะเข้าไปช่วยเหลือนะครับดูแลคนป่วย แล้วด้วยความที่ตอนที่ศาสนาคริสต์เกิดขึ้นอาณาจักรโรมันเนี่ยกำลังระส่ำระสาย มีภัยธรรมชาติ มีภัยสงคราม มีปัญหาเศรษฐกิจรุมเร้า อย่างที่เราเคยคุยกันไปตอนที่พูดถึง Third Century Crisis ชาวบ้านที่ลำบากเนี่ยก็เลยมีเยอะ แล้วเป็นชุมชนชาวคริสต์เหล่านี้ที่คอยให้ความช่วยเหลือคนเหล่านี้ และแน่นอนว่าเมื่อไปช่วยเหลือส่วนใหญ่ก็จะมีลักษณะการเผยแพร่ศาสนาไปด้วย คือชาวคริสต์เนี่ยเชื่อว่าการมาของพระเยซูเนี่ยเป็นข่าวดี ก็จะเล่าข่าวดีให้ฟัง คนส่วนใหญ่ก็จะรู้สึกประทับใจนะแล้วก็หันมานับถือศาสนาคริสต์แล้วการช่วยเหลือเนี่ยมันก็ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในเมืองเดียว อย่างที่บอกพอมันมีลักษณะเป็น network เนี่ยมันก็มีการช่วยเหลือข้ามชุมชน ข้ามเมืองกันด้วย ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทำให้ network ของชาวคริสต์เนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้น แล้วอีกอย่างที่สำคัญก็คือศาสนาคริสต์เนี่ยจะเน้นเรื่องของการเผยแพร่ศาสนา ซึ่งไม่ค่อยเจอในศาสนาอื่นของโรมัน หรืออย่างศาสนายูดาห์นะครับของชาวยิวเนี่ยก็ไม่เน้นการเผยแพร่ศาสนา เน้นเฉพาะกลุ่มคนเป็นเหมือนสังคมปิด และนี่ก็เป็นปัจจัยสำคัญนะครับก็คือการช่วยเหลือคนอื่น การช่วยเหลือเสร็จแล้วก็เผยแพร่ศาสนาเนี่ยทำให้ศาสนาคริสต์เนี่ยเติบโตขึ้นอย่างสม่ำเสมอ บางครั้งนะครับหลังจากที่พอลนะครับจากไปที่เมืองอื่นแล้ว ชุมชนชาวคริสต์ที่พอลตั้งไว้เนี่ยอาจจะมีคำถามนะครับมีปัญหาที่สงสัย อยากจะให้อธิบายเพิ่มเติม หรือว่ามีการตีความทางศาสนาที่ต่างไป ทีนี้อยากให้เข้าใจว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยยังไม่มีคัมภีร์ไบเบิลเกิดขึ้นนะครับ คนที่เผยแพร่คำสอนเนี่ยก็ไม่ได้มีคนเดียว จะมีหลายคนเนี่ยกระจายไปตามเมืองต่างๆ เพื่อเผยแพร่คำสอน และที่สำคัญคือด้วยความที่เป็นการสอนปากเปล่านะครับ ก็เลยมีปัญหาตรงที่ว่าแต่ละคนเนี่ยมีความตีความเนี่ยไปไม่เหมือนกัน บางครั้งก็จะมีการสอนที่ต่างกันไป ยกตัวอย่างเช่น มีคนบอกว่านอกเหนือจากการเชื่อในเรื่องของพระเยซู ว่าพระองค์เนี่ย สิ้นพระชนม์แล้วก็ฟื้นคืนชีพ จะต้องทำตามกฎทุกอย่างเหมือนที่ชาวยิวทำด้วย ซึ่งพอลก็เขียนจดหมายกลับไปบอกว่าวิธีการคิดแบบนี้หรือว่าคำสอนแบบนี้ไม่ถูกต้อง ชาวคริสต์ไม่ต้องทำตามกฎของชาวยิวก็ได้ หรืออีกกลุ่มเนี่ยจะมองว่าการมีแค่ศรัทธาหรือว่าเชื่อในพระเยซูเนี่ยมันก็เพียงพอแล้ว จากนั้นจะสามารถใช้ชีวิตแบบไหนก็ได้ จะทำตัวแบบไหนก็ได้ คือมีพฤติกรรมเร็วๆยังไงก็ได้ ซึ่งพอลก็ต้องเขียนกลับไปอธิบายเหมือนกันว่าแบบนั้นก็ไม่ถูกเหมือนกัน ซึ่งจดหมายเหล่านี้นะครับที่พอลคอยเขียนออกไปตีความเขียนไปอธิบายเนี่ยในเวลาต่อมาเนี่ยก็จะถูกรวบรวมเข้านะครับแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของคัมภีร์ไบเบิลที่เรียกว่า New Testament ที่เราเคยคุยกันไป ก็จะมีคำเรียกจดหมายเหล่านี้เป็นชื่อเฉพาะว่าเป็น Epistle และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของ St. Paul นะครับที่อยากจะเล่าให้ฟัง แต่ก่อนจะจบ episode นี้นะครับผมอยากจะขอใช้เวลาอีกนิดนึงนะครับสรุปเรื่องของ St. Paul อีกที เพื่อให้เห็นชัดๆนะครับว่า St. Paul เนี่ยมีบทบาทสำคัญยังไงบ้าง อย่างแรกก็คือ St. Paul เนี่ยทำให้ศาสนาคริสต์เนี่ยแยกจากศาสนายิวมา ก็คือว่าท่านเนี่ยทำให้พระเยซูเนี่ยเป็นส่วนหนึ่ง หรือว่าเป็นหัวใจสำคัญของศาสนาคริสต์ไม่ใช่เพียงแค่คำสอนของพระองค์เท่านั้น หรือพูดได้ว่าถ้าไม่มี St. Paul นะครับ ศาสนาคริสต์เนี่ยจะเป็นแค่นิกายหนึ่งของศาสนายูดาห์แต่ St. Paul เนี่ยทำให้ศาสนาคริสต์เป็นศาสนาที่แยกตัวออกมาจากศาสนายูดาห์อย่างเห็นได้ชัด อย่างที่ 2 คือท่านเนี่ยได้วางรากฐานของสถาบันศาสนาไว้นะครับ ก็คือสร้างสิ่งที่เรียกว่า Church ขึ้นมานะครับ แล้วก็สร้าง network ของศาสนาคริสต์ชุมชนชาวคริสต์แต่ละที่เนี่ยก็มีการเติบโตนะครับแล้วก็มี network ที่แข็งแกร่งมากขึ้นทำให้ศาสนาคริสต์นะครับสามารถเติบโตขึ้นในเมืองใหญ่ต่างๆนะครับรอบทะเลเมดิเตอร์เรเนียน แม้ว่าในเวลานั้นเนี่ยในโรมันจะมีศาสนาหรือลัทธิต่างๆเนี่ยมากมาย แต่ศาสนาคริสต์ก็สามารถเติบโตขึ้นได้อย่างสม่ำเสมอนะครับไม่เร็วมากเติบโตขึ้นอย่างช้าๆ แต่ว่ามั่นคง และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เราจะคุยกันใน episode นี้นะครับสำหรับใน episode หน้านะครับก็จะเป็นตอนที่ 6 นะครับผมก็จะเล่าถึงเรื่องของ persecution นะครับก็คือเรื่องของการปราบปรามชาวคริสต์เราจะไปดูกันว่าทำไมศาสนาคริสต์นะครับซึ่งดูเป็นศาสนาที่ไม่มีพิษไม่มีภัยนะครับและดูเหมือนกับเป็นศาสนาที่ช่วยเหลือสังคมด้วยซ้ำถึงโดนปราบปรามจากจักรพรรดิโรมัน และในบางช่วงเนี่ยการนับถือศาสนาคริสต์ถือว่าเป็นการทำผิดกฎหมายด้วยซ้ำแล้วเรามาเจอกันใหม่ใน episode หน้านะครับ สวัสดีครับ